สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มากินแต่เช้าเลยค่ะ คือก๋วยเตี๋ยว เส้น วุ้นเส้นนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าจะกินครั้งเดียวนะคะ วุ้นเส้นผักเยอะๆ เผ็ดๆหน่อย แล้วก็มีผักแก้มของเรานะคะ ก็จะมี แค่นี้นะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ มาทานก๋วยเตี๋ยว ด้วยกันค่ะ วันนี้ทานวุ้นเส้นใส่นิดเดียวนะคะ เพื่อนสาวเมลานีนะคะ เอาซุปมาให้ซุปเนื้อนะคะ มันก็เลยเอาวุ้นเส้นใส่ลงไป เห็นไหม พริกใส่ไปแล้วด้วยค่ะ ผักเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ ใส่ผักเยอะๆ วุ้นเส้นใส่นิดเดียวเองค่ะ แต่มันอืด <laughs> มันอืดแล้ว มีผักแก้มนะคะ ก็พริกสดไม่ค่อยเผ็ดนะคะ พริกตัวนี้ไม่ค่อยเผ็ดเหมือนบ้านเรานะคะ ประมาณ10ลูก เท่ากับพริกนินจินดาบ้านเรานะคะ พริก เผ็ดๆบ้านเรานะคะ มีพริกหวานด้วย ก็จะมีผักตัวนี้นะคะ มาทาน มาค่ะทุกคนค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ทานก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ 10 โมงครึ่ง ทานก่อน หลังจากไปส่งมัสซิโมที่โรงเรียนนะคะ ก็เลยแวะ ที่ร้านเมลานี เขาก็เลยเอาซุปเนื้อให้นะคะ วันก็เลยเอา วุ้นเส้นมาใส่หิว เพราะว่า กลางคืนนะคะ ช่วงเย็นจะไม่ทานข้าว ก็เลยทาน ก็เลยหิวนะคะ ตอนเช้า เดี๋ยวนะคะ ดูค่ะ หลังจากที่ปีใหม่ผ่านไปแก้มเต็มเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ทานเยอะ ทีนี้มาขอทานรสจัดๆบ้างค่ะ อาหารไทยก็ทำนะคะ ช่วงเทศกาลแต่จะไม่รสจัดนะคะ เขาทานจัดรสจัดๆเหมือนบ้านเราไม่ได้ พริกใส่เยอะๆไม่ได้ ก็อย่างมากก็ 2-3 เม็ดนะคะ พริก มาค่ะ ชิมก่อน อร่อยค่ะทุกคนค่ะ ซุป พริกไม่เผ็ดนะคะ ไม่เผ็ด พริกไม่เผ็ดเหมือนบ้านเรานะคะ วันก็เลยทานได้ ขาดกะปิไปเอากะปิก่อนนะคะโอเคค่ะได้กะปิมาแล้ว ถ้ากินหลายๆเม็ดเนาะมันก็เผ็ดเหมือนกันนะคะตัวนี้ ถ้าทานก๋วยเตี๋ยวต้องมีพริกสดนะคะกับกะปิอร่อยมากๆชอบทานนะคะตั้งแต่อยู่กรุงเทพเนาะเวลาเลิกงานนะคะวานก็จะแวะร้านก๋วยเตี๋ยวตามข้างทาง อร่อยมากๆก๋วยเตี๋ยวไก่ สั่งแห้งเขาให้น้ำซุปมาด้วยโอ้ยอร่อยมากตีนไก่ขอเยอะๆ ก๋วยเตี๋ยวส้มตำเนี่ยเมนูโปรดเลยค่ะยำ3อย่าง แต่ก่อนทำงานอยู่สีลมนะคะ ร้านถ่ายเอกสาร Quick Shop เวลาช่วงเย็นนะคะ เที่ยงเราจะไม่ทานข้าว เราจะมีผัดกันไปทานข้าวนะคะเป็นช่วงต้องมีคนใดคนหนึ่งเฝ้า ร้านนะคะ จะออกไปพร้อมกันเลยไม่ได้ต้องผัดกันทาน สาวที่อยู่ด้วยกันนะคะทำงานด้วยกัน จะออกไปช่วงบ่าย3 โมงไปทานข้าว เพราะชอบทาน ก๋วยเตี๋ยวไก่มาก เขาจะมาขายช่วงเย็นนะคะ อยู่ตรงสีลมซอย5หรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาทำเป็น แฟรนไชส์นะคะใหญ่เลยก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะละ อร่อยมากๆเราสั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งเขาน้ำซุปมาให้แล้วกระดูกไก่มาให้นะคะทุกคนค่ะโอ้ยผักเยอะ ตอนนั้นเนาะ25ธรรมดา พิเศษก็30 35ประมาณนี้นะคะตอนนี้คงจะขึ้นราคาแล้วค่ะ10 กว่าปีมาแล้ว ร้านนี้อร่อยมากๆ ต้องไปกินถึงที่ค่ะถึงอร่อย ถ้าซื้อมากินมันอืดไม่อร่อย ชอบมากๆ ข้าวแกงไม่ชอบทานนะคะ ไม่ค่อยได้ทานหรอก ถ้าจะเป็นก็คือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง จะไปทานกับเพื่อนนะคะ ไม่ได้ไปทานคนเดียวค่ะ ต้องแชร์กัน แถวสีลมหากินง่าย ร้านค้าเยอะ แต่ของแพง ยิ่งซอยละลายซับเนี่ย สมชื่อจริงๆค่ะ ซอยละลายซับ แต่เขาก็จัดร้านได้สวยงามไม่อาหารเขานะคะ จัดได้น่าซื้อ มีเวลาพัก1ชั่วโมงนะคะ ออกไปกับเพื่อน ไปได้ครั้งละ2คน 1ชั่วโมงต้องรีบกลับมา คิดถึงตอนสมัยทำงานเนาะ สนุก เหงื่อจะสนุก ไม่ค่อยมีปัญหากันค่ะกับเพื่อนร่วมงาน ทุกคนเขาจะให้ฉายาบานเลย ยายบู โบราณ เขาพูดอะไรไม่ค่อยทันเขา ไม่รู้จักกับเขา ศัพท์อะไรแปลกๆใหม่ๆก็ไม่รู้ค่ะ ทำให้เขาหัวเราะตลอด เวลาเขาพูดเขาชอบแกล้ง แต่ว่าไม่โกรธนะคะ ถือเป็นเรื่องสนุกไปเลย เราทำงานเนาะ 8:30 เลิก 6:30 แต่มีโอทีค่ะ ถ้างานไม่เสร็จ อยู่ไปจนถึงเช้าก็มีค่ะ งานเอกสารเนาะ พวกทำแฟ้ม ทำหนังสือ ถ่ายเอกสารทุกอย่าง เข้าเล่ม บางครั้งก็นอนบนกองกระดาษนะคะ เสาร์อาทิตย์ก็มีงาน เขาปิดเราไม่ได้หยุด แล้วมาทำงานค่ะ บางครั้งเข้าเล่มอยู่ ขอหลับตาสัก1นาที ไปเลยค่ะ คากับเครื่อง เข้าเล่ม นอน เหนื่อยค่ะ เหนื่อย แต่มีความสุข ชีวิตโสดเนาะ มีความสุข อยากกลับไปเป็นโสดอีกครั้ง ใครที่โสดก็อยากมีคู่ คนที่ใช้ชีวิตคู่จนเบื่อแล้วก็อยากกลับไปโสดอีกครั้ง กลับกันค่ะ ชีวิต ไม่ลองก็ไม่รู้ ถ้าย้อนกลับไปได้เนาะวันก็จะไปโสด อยากไปใช้ชีวิตโสดอีกครั้ง ใช้มันเต็มที่ค่ะ สาวๆหนุ่มๆก็เหมือนกันนะคะ ถ้าตัวเองยังไม่พร้อม หรือยังไม่มีเงินเก็บ ที่พอจะตั้งต้นครอบครัวนะคะ อย่าเพิ่งมีแฟน เลือกเยอะๆ ดูหลายๆคน ถ้ารู้ว่าชีวิตตัวเองยังไม่พร้อม ที่จะมีคู่ เล่นๆไปก่อน แล้วจึงไปจริงจัง เมื่อไรที่ตัวเองพร้อมแล้วมีเงินแล้ว ว่าฉันพร้อมแล้วที่จะหยุดที่คนนี้แล้วนะคะ โอเค แต่งงานเลย มีครอบครัวได้ จะได้ไม่มีปัญหา อันนี้เอาประสบการณ์ตัวเองมาพูดให้ฟังค่ะ ถือว่าตัวเองเรียนรู้ โลกน้อยมาก เกี่ยวกับชีวิตคู่ ถ้าจะเลือกคู่นะคะ อย่าเพื่อเอาชนะ อยากเอาชนะผู้หญิงคนนั้น อยากเอาผู้ชายชีวิต อยากจะเอาชนะผู้ชายคนนั้น อย่าค่ะ อย่าคิดแบบนี้ อย่าเอาตัวเราอย่าเอาชีวิตเราไปเล่น กับของพวกนี้ค่ะ มันจะเสียกับเสีย มีแต่เสียกับเสียค่ะทุกคนค่ะ ยังเหลืออีก เหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะนานค่ะทุกคนค่ะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะไปทานหลังไมค์อีกครั้ง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาติดตาม สวัสดีค่ะ อันนี้หลังไมค์ค่ะทุกคนค่ะ เกลี้ยง พริก เหลือแค่4 เม็ดค่ะทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะทุกคน เกลี้ยงค่ะ หลังไมค์สวัสดีค่ะ